คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยาซึ่งมีโป๊ปเป็นพระเอกและมีเบลล่าเป็นนางเอก แอะและก็พ่วงหน้าที่คนทำผมให้พระเอกด้วยอีกตำแหน่งอะค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะและอย่างที่ได้เห็นกันไปบ้างแล้วว่าพระนางคู่นี้เขาสนิทสนมและรักใคร่ดูแลกันมาเป็นอย่างดีในวันนี้เจก็เลยได้รวบรวมเอาโมเมนต์ดีๆระหว่างโป๊ปและเบลล่ามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบฟินฟิน
ให้อีกแล้ว
รบกวนพี่โป๊ปนะ
น้องกินกระเทียมเจียวด้วยหอมเจียวด้วยแล้วหนูจะไม่อมลูกอมด้วย
พี่จะไม่มีวันทำอย่างนั้นกับเอม
ไม่
แอะ
อย่าปิดหน้าน้อง
เฮ้
ไม่ต้องแรงขนาดนี้
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โอ้ โอ้ยตายตาย คุณพระช่วย ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะค่ะโป๊ปเบเอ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 ล
อย่าตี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 กันนะ
คุณผู้ชมคะในส่วนของบทพูดของตัวละครเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าแสนจะคมคายบาดลึกเข้าไปในใจคนดูเป็นอย่างมากรวมทั้งการพูดในแต่ละครั้งก็ช่างยาวเหยียดไม่น้อยกว่าเรียงความหนึ่งเรื่องดังนั้นยามที่ถ่ายทำละครเรื่องนี้จึงเกิดความผิดพลาดให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งในวันนี้เจจึงขอรวบรวมเอาจังหวะพูดผิดของนักแสดงในเรื่องมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบเต็มเต็ม
เอมคือ พี่ไม่ได้อายนะที่จะทำกับเอมแบบไม่ใช่เหรอพูดว่าอะไรนะ
แต่แกต้องสิโอ้ขอโทษค่ะ
อะไรครับ
เดี๋ยวมินไปตามพี่เอ็มกลับมาให้เอง พี่แม็กเชื่อมินนะ มินจะไม่ยอมเสียพี่สะใภ้คนนี้ไปแน่ๆ
รู้แล้วเบอร์หนึ่งไปก่อนแล้วเปล่า
แต่ตามไปตอนนี้ก็คุยไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวมินไปตามมินเดี๋ยว
ไม่ยอมให้ความของผมเนี่ยเป็นเหยื่อของคนที่
คิดว่าจะเหยียบย่ำสัตว์ ไม่ได้อะ
เพราะแต่ตุ ลูกสาวก็มีกินมาตลอดเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยว เอมันจะโทษตัวเองแบบนี้นะ มันจะคิดอะไรไม่ออก วางเรื่องงานเรื่องเครียดไว้นอกบ้านหน่อยได้ไหม เออ โอ้โห
เอ็มครั้งแรกครั้งรักครั้งเดียวเอ็มครั้งแรกครั้งรักครั้งเดียว
ขับรถไปส่งนิ่มหน่อยได้ไหมคะ โอ้ยขากลับแล้วกลับไป ส่งคนเรา ขอโทษ
อะไรอ่ะ งั้นก็เขา งั้นก็พูดผิด
เธอเองก็พูดเกินไป พูดผิดพูดไม่ได้นะเธอ